สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้รายการ Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟัง บิ๊กทินคุมกลาโหม ภารกิจลับปรับกองทัพดึงมวลชนสู้ก้าวไกล พระบรมราชโองการโปรดเกล้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ เมื่อวันที่ 2 กันยายน ถือเป็นหมุดหมายสำคัญที่แสดงถึงการปิดฉากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา และจากนี้ไปการเมืองจะเข้าสู่ยุคของรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินอย่างเป็นทางการหนึ่งในโฉมหน้าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ที่สร้างความเซอร์ไพรส์มากที่สุดคนหนึ่งน่าจะหนีไม่พ้นการขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของนายสุทินคลังแสงสสบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย โดยถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ให้กับกระทรวงกลาโหม เพราะเป็นพลเรือนคนแรกที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้นั่งเจ้ากระทรวงกลาโหมในฐานะผู้บังคับบัญชาผู้นำเหล่าทัพทุกกองทัพ ก่อนหน้านี้ในรอบ 50 ปี มีพลเรือนขึ้นมาทำหน้าที่เสนาบดีกลาโหมมาแล้วหลายคนเช่นหม่อมราชวงศ์เสนีปราโมชนายชวนหลีกภัยนายสมัครสุนทรเวชนายสมชายวงศ์สวัสดิ์และนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรแต่ทั้งหมดเป็นนายกรัฐมนตรีควบกลาโหม ผิดกับกรณีของนายสุทินที่ขึ้นครองตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเพียงตำแหน่งเดียว ประวัติศาสตร์ทางการเมืองที่กำลังถูกเขียนผ่านชายที่ชื่อสุทินนั้น ไม่ได้มีดีเพราะนามสกุลคลังแสง แต่การเลือกให้นายสุทินก้าวมารับเผือกร้อนนี้ตามบัญชาของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีมีนัยยะทางการเมืองที่แฝงเอาไว้พอสมควร เนื่องจากตามระบบโครงสร้างการทำงานภายในของกระทรวงกลาโหม นับว่ามีความสลับซับซ้อนโดยเฉพาะการมีวัฒนธรรมทางทหารที่เข้มแข็ง แต่ปัจจุบันต้องยอมรับว่ากองทัพถูกสั่นคลอนจากการเมืองภายนอกพอสมควร ภายหลังเกิดปรากฏการเรียกร้องให้มีการปฏิรูปกองทัพในหลายประเด็น ไม่ว่าจะเป็นการยกเลิกการเกณฑ์ทหารเพื่อให้กลับไปใช้ระบบสมัครใจไปจนถึงเรื่องใหญ่อย่างปัญหาผลประโยชน์ภายในกองทัพ เช่นการจัดซื้ออาวุธธุรกิจเชิงพาณิชย์ที่อยู่ในกำกับดูแลของกองทัพซึ่งนี่ยังไม่นับปัญหาการละเมิดสิทธิมนุษยชนที่เกิดขึ้นให้เห็นพอสมควร จากปัญหาของกองทัพทั้งหมด เลยมาระเบิดออกมาผ่านการเลือกตั้งครั้งล่าสุดที่พรรคก้าวไกลสามารถชนะเลือกตั้งในเขตทหารได้หลายพื้นที่ ซึ่งเป็นการสะท้อนให้เห็นว่านายทหารชั้นผู้น้อยที่ถูกกระทำมาตลอดเริ่มแสดงความไม่พอใจกับการบริหารกองทัพของผู้บังคับบัญชาระดับบน ชัยชนะของก้าวไกลในหลายพื้นที่นั้นในมุมกลับกัน ก็เป็นความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปของพรรคเพื่อไทยด้วย ดังนั้นแน่นอนว่าการเข้ามาของนายสุทินในฐานะพลเรือนย่อมเล็งเห็นถึงจุดนี้เช่นกัน โดยพื้นเพของนายสุทินก็เป็นพลเรือนทั่วไปและทำงานมวลชนมาก่อน หากนายสุทินลงพื้นที่เข้ากรมกองไปพบกับนายทหารชั้นผู้น้อยมากขึ้นและถอดหัวโขนออกมาย่อมจะซื้อใจและสามารถดึงเสียงคนกลุ่มนี้มาเป็นคะแนนของพรรคเพื่อไทยได้เพิ่มขึ้น ต่างจากอดีตรัฐมนตรีกลาโหมหลายคนก่อนหน้านี้ที่ส่วนใหญ่เป็นทหารที่ไม่ค่อยได้ให้ความสำคัญกับงานมวลชนภายในกองทัพมากนัก นอกจากการใช้ทำงานแบบผู้บังคับบัญชาคนหนึ่งเป็นเจ้านายอีกคนเป็นลูกน้องอย่างเข้มข้นตามธรรมเนียมของทหาร จึงไม่แปลกที่เขตเลือกตั้งในค่ายทหารจะกลายเป็นสีส้มในการเลือกตั้งครั้งล่าสุด เผือกร้อนอีกเรื่องที่นายสุทินหนีไม่พ้นเมื่อต้องมารับตำแหน่งคือการจัดซื้ออาวุธของกองทัพ โดยเฉพาะความคาราคาซังของการจัดซื้อเรือดำน้ำที่ล่าช้าเพราะยังไม่สามารถหาเครื่องยนต์มาติดตั้งได้ตามสัญญา นอกจากนี้ยังมีประเด็นเรื่องการจัดโผโยกย้ายทหารในแต่ละปีซึ่งต้องรอดูว่านายสุทินจะมีบทบาทในเรื่องนี้มากน้อยเพียงใด เมื่อมองในภาพรวมแล้ว การรับหน้าเสือมาเป็นเจ้ากระทรวงกลาโหมของนายสุทินนั้นคงไม่น่าจะราบรื่นไปตลอดรอดฝั่งแน่ เพราะหากล้วงลูกมากไปอาจสร้างความไม่พอใจต่อผู้นำเหล่าทัพจนบานปลาย ครั้นจะปล่อยให้กระทรวงกลาโหมขับเคลื่อนไปเหมือนที่ผ่านมาย่อมไม่เป็นผลดีต่อพรรคเพื่อไทยหรือแม้แต่กองทัพเอง ดังนั้นไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็มีแต่สร้างความอึดอัดให้กับบิ๊กสุทินแทบทั้งสิ้น Silapachai Daily เรามีเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังทุกวัน สวัสดีครับ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบขนมไทยและขนมอบ ซึ่งเป็นงานโฮมเมด เน้นวัตถุดิบที่มีคุณภาพและเน้นความสะอาดทุกขั้นตอนในการผลิต รับประกันความอร่อยที่ไม่ทำลายสุขภาพ อร่อยทุกคำเพราะทำจากใจ สนใจติดต่อสอบถามและสั่งซื้อได้ที่ K-OM Studio โทร 0918534455 ส่งทั่วประเทศ